เราจะดึง นี่ก็ กำลัง ดูวิธีการทำพิซซ่าเวียดนามนะ It's called บันแจงหนึ่ง
Bánh tráng nướng Việt Nam.
โอ้ It's yummy delicious อร่อยไหม บันแจงหนึ่ง <laughs> เออฮะ
Bánh tráng nướng
บันแจงหนึ่ง
Việt Nam.
โอเค ไป นี่เขาก็จะมีกุ้งแห้งนะครับ มี หอมเจียว มีหมูสับที่ผัดใส่กับ ข้าวโพดนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าดูไม่ผิดนะหลังจากนั้นพอเขาตอกไข่เสร็จเรียบร้อย ก็จะ นี่แหละ โอเค ป้าก็จะนั่งปิ้งอยู่ริมถนนตรงนี้แหละฮะ เฮ้ยแต่กลิ่นหอมว่ะ กลิ่นหอมมากเว้ย เขาจะใส่ซอสพริกลงไปนะครับ นี่ไม่ใช่ซอสพริกศรีราชาด้วยนะ แล้วก็มี สลัดนะ น้ำสลัดหรือชีสนี่แหละมา มันหอมดีเว้ย มาลองพิซซ่าเวียดนามกันนะครับ บันแจงหนึ่ง
มันต้องกินร้อนๆเนาะ
มันก็จะ เค็มๆ มันๆ นัวๆ <laughs> โอเคนะ
สรุปตกอันละเท่าไหร่
โอเคอันละ65 บาท เฮ้ย 2 อัน65 บาท อันละประมาณ30 บาทนะฮะ บันเจียงหนึ่ง